สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom Learning Channel จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่ากับดักทางการเงินวัย ห้าสิบ บวก ต้องรู้ทันนะคะ โดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือครูกบนะคะ นายประภพพงศธรศักดาขอมอบเวลานี้ให้กับครูกบเลยค่ะ
สวัสดีครับ กับดักทางการเงินในวัย ห้าสิบ บวกต้องรู้ทันนะครับ วัย ห้าสิบ บวกอะครับ มันเป็นวัย ที่เป็นโค้งสำคัญของชีวิต รายได้เนี่ยมักจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ สุขภาพก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วย แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะกลับสูงขึ้น และเวลาในการแก้ตัวก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกับดักทางการเงินที่ทำร้ายคนเก่งคนดีและคนที่ตั้งใจทำเพื่อครอบครัวนะครับ มาตลอดชีวิต เพราะความตั้งใจดีเนี่ยถ้าไม่มีการวางแผนก็อาจจะ กลายเป็นความเสียใจ ภายหลังได้นะครับ อย่าง การที่เราเนี่ยหาเงินมาทั้งชีวิตแต่ว่าต้องหายไปเพราะความประมาทเพียงครั้งเดียว กับดักแรกนะครับก็คือใช้เงินเพื่อชดเชยความเครียด พฤติกรรมที่เจอนะครับก็มักจะชอบซื้อของเพราะรู้สึกเครียดรู้สึกเหงา หรือว่าต้องการกำลังใจนะครับพอซื้อปุ๊บเนี่ยความสุขเนี่ยมันก็อยู่แค่แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าบิลเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องตั้งงบความสุขเอาไว้นะครับเพื่อเติมใจเติมกำลังใจให้กับเรานะครับ ลองพยายามหากิจกรรมที่แทนการใช้เงินนะครับเช่นการเดินออกกำลังกายการพบเพื่อนฝูงสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับหรือว่าการมีงานอดิเรกทำนั่นเองนะครับ ความเหงาสิ่งที่เราต้องจดจำเลยนะครับว่าความเหงาเนี่ยมันแก้ด้วยความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับไม่ได้ไม่ได้แก้ด้วยเรื่องเงินเสมอไป ข้อที่สองครับกับดักโดนชวนลงทุนผลตอบแทนสูงนะครับ มิจฉาชีพนะครับมักจะใช้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ความรีบร้อนตัดสินใจของคนวัยห้าสิบบวก เป็นจุดอ่อนนะครับ ถ้าการันตีผลตอบแทนสูงๆเนี่ยมันอันตรายแน่นอนนะครับบางคนเนี่ยมักจะการันตีว่าได้ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านะครับ การลงทุนใดๆก็ตามนะครับที่มีผลตอบแทนสูงเนี่ยก็ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่เป็นความจริงแล้วมันก็มันเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับ เงินของเรา ก็คือ เป็นการตัดสินใจของเราเองนะครับ ไม่ใช่การตัดสินใจเพราะคนอื่น กับดักข้อที่สามนะครับ ก็คือช่วยลูกโดยที่ไม่ได้ดูฐานะของตัวเราเองนะครับ สุดท้ายพ่อแม่ที่เกษียณนะครับ ก็อาจจะประสบความทุกข์ใจเพราะลูกก็ได้นะครับ เช่น การค้ำประกัน การกู้ให้ลูก หรือว่าการใช้หนี้ให้ลูกนั่นเองนะครับ การช่วยแบบมีเพดานชัดเจน ช่วยตามกำลังนะครับ ความสามารถของเรานะครับ ไม่ใช่ช่วยตามใจลูก หรือว่าความต้องการของลูกเป็นสำคัญ อันนั้นไม่ใช่นะครับ กับดักข้อที่สี่นะครับ ปิดบัง ปัญหาการเงินกับคู่ชีวิตนะครับ บางครั้งนะครับ บางคราวเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้อง พูดคุยกับคนในครอบครัวหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เดือนละสักหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าทุกสัปดาห์เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ การปิดบังสถานะทางการเงินนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็การเงินเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งแย่ลงได้นะครับ การพูดคุยหรือว่าเปิดเผยกับคนรักเนี่ยถึงเรื่องหนี้ถึงเรื่องค่าใช้จ่ายถึงเรื่องการออมหรือว่าแผนสุขภาพเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยลดการทะเลาะลงนะครับ แล้วก็มีแผนทางการเงินเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น กับดักข้อที่ห้าครับ ใช้เงินชดเชยอดีต ฉันทำคันฉันทำงานมาเหนื่อยทั้งชีวิตนะครับ เอ่อคนที่ใกล้ใกล้เกษียณเนี่ยก็อาจจะมีความคิดแบบนี้ได้นะครับ ถึงเวลาต้องใช้เงินนะครับ ก็ใช้ให้สะใจไปเลยนะครับ แต่ไม่คิดถึงอีก ยี่สิบ หรือว่า สามสิบ ปีข้างหน้าหลังเกษียณนั่นเองนะครับ การใช้ เงินที่ได้มานะครับ ทั้งชีวิตเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ย หมดเงินไปได้อย่างง่ายๆนะครับ ใช้เงินนะครับจะต้องใช้ให้เกิดคุณค่าไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเราเองนะครับ อันนี้คือสำคัญมาก กับดักข้อที่หกนะครับ ค่าใช้จ่ายสุขภาพคือระเบิดเวลานะครับ โรคเรื้อรังนะครับ คือค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุดของคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปหรือว่าหลังเกษียณนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือหมั่นตรวจสุขภาพเชิงรุก หมั่นดูแลรักษาสุขภาพ กินนอนออกกำลังกายให้เป็นปกตินะครับ แล้วก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ซื้อสุขภาพวันนี้นะครับ ลงทุนสุขภาพวันนี้ออกกำลังกายวันนี้นะครับ ก็ ยังใช้เงินเนี่ยน้อยกว่าการรักษาในวันข้างหน้า ข้อที่เจ็ดนะครับ กับดักภาระหนี้เก่ายังไม่จบนะครับ ผู้สูงวัยนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บวกขึ้นไปเนี่ยมักจะมีความเครียดนะครับ ที่จะต้องเร่งปิดหนี้ หรือว่ามีหนี้ที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนวัย ห้าสิบ นะครับ ก็อาจจะต้องวางแผนการบริหารจัดการหนี้ใช้หนี้หรือว่าผ่อนหนี้เนี่ยให้มันหมดภายใน ระยะเวลาที่เราเนี่ยก่อนจะเกษียณนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งต้องเบานะครับ หนี้เนี่ยคือของหนักที่สุดที่ควรปล่อยวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการหนี้เนี่ยให้เสร็จสิ้นก่อนที่เราจะเกษียณหรือว่าก่อนวัย ห้าสิบ กว่าเนี่ยก็ยิ่งดี ข้อที่แปดครับ ไม่มีแผนรายได้หลังเกษียณ ถ้าไม่ใช่ข้าราชการนะครับ ผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปหรือว่าหลังเกษียณเนี่ยครับ ก็อาจจะ ไม่มีศักยภาพในการทำงาน หรือว่าไม่มีแผนในการหารายได้หลังเกษียณด้วยสุขภาพร่างกายที่มันอ่อนแอลงนะครับ อายุยืนขึ้นนะครับ คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องมีรายได้เพื่อเยียวยาหรือว่าเพื่อใช้จ่ายตัวเราเองหลังเกษียณด้วยนะครับ เราอาจจะต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับ มีงานอดิเรกที่ดีที่สร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ มีทรัพย์สินให้เช่า หรือว่ามีเงินเก็บดีๆสักก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อ การันตีความสุขหลังเกษียณนะครับ หยุดทำงานได้นะครับ แต่ต้องไม่หยุด หยุดทำงานได้นะครับ แต่เงินเนี่ยต้องไม่หยุดทำงานนะครับ อันนี้ก็คือหลักคิดของคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปี หรือว่าหลังเกษียณขึ้นไปนะครับ กับดักข้อที่เก้านะครับ ก็คือไม่มีงบสำหรับความสุข เก็บเงินจนเครียดนะครับ ใช้เงินผิดจังหวะนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งงบเอาไว้สำหรับการท่องเที่ยวสำหรับงานอดิเรกกับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าการใช้มันไปด้วยความสบายใจหรือว่าผ่อนคลายจิตใจนั่นเองนะครับ เราเนี่ยเก็บมากจนเกินไปก็ทำให้เราเนี่ยเครียด ขึ้นมาได้นะครับ ความสุขที่แท้จริงนะครับ คือประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่สินค้า ข้อที่สิบครับ ประเมินอายุยืนต่ำเกินไปนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ประเมินอายุยืนของตัวเองนะครับ ต่ำเกินไป บางคนบอกว่าถ้า ห้าสิบ ปีแล้วเนี่ย เราอาจจะอยู่ได้สัก สิบ ปี หรือว่าคนที่อายุ หกสิบ ปีแล้วเนี่ย เราก็อาจจะ คาดคะเนไปว่าต่ำไปว่านะครับ เราอาจจะมีอายุสัก หกสิบ ปี ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ คนไทยเนี่ย บางคนนะครับ อาจจะมีอายุยืนถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ปีนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ เราเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเงินก้อนนะครับ ไว้ใช้จ่ายเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปีเลยทีเดียวหลังเกษียณนะครับ ก็ วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ ก็เอาค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับ มาคูณสัก สามร้อย เดือน นับจากที่เราเนี่ยเกษียณไปนั่นเองนะครับ เพื่อ เป็นการการันตีความสุข และก็เป็นการการันตีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตนะครับ เงินต้องอยู่กับเรานะครับ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต อันนี้คือหลักการคิดนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ เราเนี่ยเหนื่อยมาทั้งชีวิตก็จริงนะครับ เพื่อที่จะหาเงินแล้วก็เก็บเงินถึงเวลาปล่อยให้เงินทำงานเพื่อเราบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีแหล่งการลงทุนที่ดีแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเช่น การซื้อสลากออมทรัพย์ การ ลงทุนในสหกรณ์อย่างเงี้ยครับเป็นต้นเงินของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโอเค โอเคค่ะอ๋อวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของกับดักทางการเงินนะคะของวัยยี่สิบบวกนะคะต้องรู้ทันเนี่ยมีด้วยกันสิบข้อเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ได้เรียนรู้กันนะคะใครที่ฟังอะไรไม่ทันหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เนาะมีคอมเมนต์เราก็พิมพ์มาได้เลยนะคะสสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณครูกอบนะคะที่เสียสละเวลาหาเกร็ดความรู้ดีๆมาให้เราได้เรียนรู้กันนะคะใครที่ฟังอะไรไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ค่ะอ่าชื่อช่องว่า Saranrom Learning Channel นะคะเราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ